แล้วกันนะคะน้อง
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานมูลนิธิศุลการักษ์และเพื่อนนะคะ ที่ทำให้งานของเราสะดวกราบรื่นแล้วง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าท่านเป็นคนตัดสินใจ ท่านเป็นคนเคาะค่ะ ที่จะเลือกสาวงามทั้ง 4 ในการร่วมทำงานกับศุลการักษ์ในมุมมองของสิ่งแวดล้อมและด้านสังคมอื่น ๆ ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกหยิมมาก ๆ เลยค่ะ
ท่านนายกวันนี้ได้เลือกสี่สาวแล้วเพื่อที่จะไปในเวที Miss Earth อย่างไรบ้างคะวันนี้ตอนที่เราคัดเลือกทั้งสี่สาววันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ผมในฐานะประธานมูลนิธิศุลการักษ์และเพื่อนนะครับ ก็แสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง 4 คนนะครับที่เป็น มิสดินน้ำลมไฟนะครับซึ่ง กองประกวดมิสเอิร์ธเนี่ยเป็นคนที่ให้เกียรติ กับทางมูลนิธินะครับเข้ามาร่วมประกวดนางงาม ซึ่ง ทางมูลนิธิเนี่ยนะครับก็เห็นความสำคัญของ กองประกวดที่มีลักษณะการประกวดแบบรักสิ่งแวดล้อม นะครับ ทีนี้ผลการตัดสินเนี่ยนะครับเราก็มีการเก็บตัวน้องๆเนี่ย นะครับ ทั้งหมด 3 วันนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นรอบ final ซึ่ง ที่เรามีคณะกรรมการติดตามเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าน้องๆจริงๆวันนี้ตัดสินใจยากมากนะครับ จาก 50 มาเหลือ 15 นะครับแล้วก็มาเหลือ 4 เนี่ย ซึ่งเราก็มั่นใจว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะไปต่อยอดได้แน่นอนถ้า อาชีพในการที่จะรักเกี่ยวกับการประกวดนางงาม เพราะว่าอาชีพนางงามเนี่ยสามารถจะประกอบอาชีพได้หลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสวยงามนะครับเป็นพิธีกรเป็นอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งน้องๆเหล่านี้เนี่ยเมื่อได้เป็นตัวแทนของมูลนิธิศุลการักษ์และเพื่อนเนี่ย ก็จะเข้าไปประกวดมงใหญ่นะครับในเดือนสิงหานี้นะครับก็ขอให้ น้องๆเหล่านี้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ถือว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสมาชิกนะครับหรืออยู่กับเราในอีก1 ปีนะครับในการที่เราจะทำงานร่วมกัน ในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมต่างๆครับ
ความรู้สึกทั้งสี่สาวเลยนะคะแนะนำตัวแล้วก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง ทีละคนก่อนคนนี้ก่อนก็ได้ค่ะเรียงเลย
ค่ะฟ้านะคะมิส
เริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะฟ้าค่ะชนาการสารบุญนะคะมิสแลนด์ศุลการักษ์ 2025 ค่ะ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะที่ทางศุลการักษ์เลือกฟ้าเป็นมิสแลนด์
ค่ะหลังจากนี้เราจะต้อง เตรียมตัวนะเพื่อเข้าประกวด Miss Earth Thailand จะเตรียมตัวไงบ้างคะ
ตอบคำถามแล้วก็การเดินให้ ตรง ที่ทางศุลการักษ์เลือกมาเนี่ยก็คาดหวังที่แบบว่าจะต้องได้มงใหญ่ให้ได้
อ่ะสามท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ แบมบูนะคะนินีบาดานะคะ Miss Water ศุลการักษ์ค่ะ
อ่ะตอนนี้เราเป็นตัวแทนของน้ำเนาะถูกไหมคะ วันนี้เราจะเตรียมตัวไงครับเพราะว่าหลังจากนี้เราจะต้องเป็นตัวแทนในการประกวด Miss Earth Thailand นะคะ
ค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดิน การตอบคำถาม แล้วก็ perform ต่างๆ ค่ะ ก็จะไม่ทำให้ศุลการักษ์ผิดหวังค่ะที่เลือกแบมมา
อ่ะน้ำเหนือแล้วครับวันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะลูก
สวัสดีค่ะ น้ำเหนือวาริงามค่ะ Miss Earth Fire ศุลการักษ์ค่ะ
อ่ะความรู้สึกค่ะเล่าเลย
ก็วันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ เพื่อนๆก็ทำเต็มที่ค่ะ แล้วน้ำเหนือก็ทำเต็มที่ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ตามเชียร์แล้วก็ support มาตลอดค่ะ แล้วหนูจะทำหน้าที่ Miss Earth Fire อย่างเต็มที่ค่ะ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ เลิฟนะคะสัตวแพทย์หญิงสุรางคณาขุนเน้นค่ะ Miss Earth Air ศุลการักษ์ 2025 ค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาท แล้วก็ได้ก้าวข้ามอีกขีดจำกัดของตัวเองค่ะ
อ่ะแม่น้องเจอเพชรทั้งสี่เม็ดแล้วยังไงต่อไปคะหลังจากนี้
ก็ดีใจมากนะคะ อย่างน้อยเราก็มีต้นเขาเรียกว่าต้นขั้วแห่งความสำเร็จแล้ว แล้ว เชื่อว่าที่เราเก็บตัวมา 4 วัน ก่อนล่วงหน้าก็หัวใจเดียวกันแล้วค่ะ เราก็เชื่อมกันได้ค่ะ แล้วก็ยังยินดีแล้วก็เปิดรับสาวงามทั่วประเทศไทยนะคะ ท่าน มาสมัครแล้วก็ปิดรับสมัครวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆศุลการักษ์ก็จะเป็นต้นแบบ แล้วก็เป็น1ใน 4 ที่เข้า Fast Track ไปในกองประกวด Miss Earth Thailand แล้วก็ต้องไปแข่งชิงมงกันอีกนะคะ กับสาวงามทั่วประเทศที่กำลัง กรอกใบสมัครเข้ามานะคะ ปีนี้ก็จะมีความแตกต่างกว่าทุกปีนะคะ ตรงที่ว่าสาวงามเราเลือกมาแล้วก็อยู่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็มี สุภาพบุรุษในนามมิสเตอร์เอิร์ธมาด้วยนะคะ ก็จำนวนที่ปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ แล้วก็เก็บตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็ไปท่องโลกกว้างอย่างมีความสุขด้วยกันกับ Miss Earth Thailand ค่ะ แล้วจึงจะมา ชิงมงใหญ่กันค่ะ
อ่ะท่านนายกเราจะวางกลยุทธ์ยังไงต่อกับสี่สาวศุลการักษ์ในการ ในเวทีระดับประเทศอย่าง Miss Earth ล่ะคะ
คือก็ผ่าจะได้สี่ท่านมานี่ก็ยากอยู่แล้วนะครับ เราคิดว่าในเมื่อไป ทำงานด้วยกันเนี่ยนะครับอันดับแรกผมคิดว่าทางมูลนิธิก็คงจะดูเรื่องของ รายได้ของน้องๆเหมือนกันนะครับถ้ามีงานมากเนี่ย นะครับก็ยืนยันว่าทางมูลนิธิเนี่ยจะดูแลเป็นอย่างดี ไม่มีการเอาเปรียบอะไรมากมายแน่นอนนะครับคือก็คงเน้นตรงนั้นแล้วก็เน้นกิจกรรมซึ่งเรามีการแยกมิสไว้แล้วนะครับดินน้ำลมไฟเนี่ย ให้มันโดนใจนะครับในสังคมไทยว่าน้องๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมของเมืองไทยครับ
อยากให้ท่านนายกฝากหน่อยค่ะ
ครับก็
ฝากน้องๆ
น้องๆสี่คนก็ จริงๆบางคนเนี่ยก็เป็นการประกวดครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก็ประสบความสำเร็จนะครับ คิดว่าในเวทีของ มิส ศุลการักษ์เนี่ย ซึ่งเรามีการประสานงานกับกองประกวดมิสเอิร์ธเนี่ย ก็จะมีประโยชน์นะครับและจะเป็นการต่อยอด นะครับให้ผมฐานะประธานมูลนิธิเนี่ยได้เห็นสิ่งใหม่ๆว่าบางทีเนี่ย สิ่งที่เรา หารายได้นะครับเพื่อไปช่วยกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับบางทีในเรื่องของความสวยงามอะไรต่างๆเนี่ย นอกจากมีรายได้แล้วเนี่ยคิดว่าเรายังมาสามารถรณรงค์ในการที่ให้คนไทยเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมได้นะครับ น้องๆทั้ง4คนรับรองว่าใน1ปีที่มีสัญญากับมูลนิธิศุลการักษ์และเพื่อนเนี่ย ก็คงทำงานกันเหนื่อยนะก็คง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการที่จะมารักษาสิ่งแวดล้อมของเมืองไทยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ขออนุญาตที่เจอกับภาพนิ่งหน่อยนะคะ มองตรงกลางได้เลยค่ะ ภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ สองสาม ขอบคุณค่ะ อีกรูปนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอภาพนิ่งกล้องนี้ครับผม
ขอภาพนิ่งกล้องนี้ต่อนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ